คุณดาวนะ
ค่ะ
ช้ำใจนะ
ช้ำใจค่ะเจ็บใจด้วยค่ะ
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่าให้ฟังสิ
หนูก็มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีก็มีลูกในเฟซบุ๊กอะค่ะก็เลย ดู 2-3 วัน เราก็มีปัญหาเราก็อยากจะดวงดีอยากจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อยากจะรวยกับเขาบ้าง
ใช่ที่หมอดูเนี่ยค่ะเฟซบุ๊กอะค่ะแล้วเขาบอกมีค่าดู
Facebook ของเขา
2,000 แล้วก็ค่าดูอะไรหมออะไรตั้ง 2,000
คุณยอมจ่ายเขาไหม
ยอมค่ะ
หลังจากนั้นเขาดูดวงคุณยังไง
ตอนนั้นหนูไม่รู้เป็นอะไรค่ะคือเขาพูดอะไรให้ทำอะไรเสริมดวงอะไรหนูคือ ตามเขาหมดเลย
อันนี้อะไร
ปลัดขิก
อุ้ย
เขาเรียกว่า นายอำเภอขิกอะไรใหญ่กว่าปลัดขิกค่ะคือ
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขา แล้วเหลืออันเดียวเขาก็เลยบอกว่าอ้าวดาวเอาไปลูก
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
โอ้โห
1,335,552 บาทค่ะโอนเงินไป153 ครั้ง
คุณเริ่มถลำลึกไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เขามีวิธีการ
ใช่ ใช่วิธีการต้องเสริมดวงนะลูกถูกหวยต้องเสริมนะเอาอีกแล้วไม่รู้ว่าเขาเสริมดวงจริงไม่จริงรู้เจ้ากรรมนายเวรใครมีกรรมรู้หมดทุกอย่างค่ะเขาจะมาเปิดเป็นสำนักเป็นตำหนักให้
รู้หมดเลย
ตำหนักดูดวงอะไรใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะจะได้มีรายได้เลี้ยงลูกด้วยไม่ต้องไปไหนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือความหมายของหนูถ้าเลิกกับแฟนเรามีอาชีพแล้ว
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องราวของ หวยใช่ไหมเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จะทำให้ถูกหวยเวลาเราเสริมดวงเนี่ยค่ะคือเวลาดาวจะซื้อหวยก็จะถูกแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เลขนะคะแต่ว่าดาวจะคิดเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะซื้อหวย
ครับวันดีคืนดีเขาบอกว่าคุณมีอะไรนะ
คือตอนน่ะ ดูดวงกันนะคะแล้วทีนี้เหมือนกับแกบอกว่าแกแคปแล้วทีนี้หูสักอะไรเต็มตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเราเนี่ยสักเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วยังไง
คือให้ใครสักมาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดาวก็ว่าใช่คือให้ฤาษีสักมาทีนี้แกบอกว่าไม่ดีไม่ดีค่ะเป็นต้องทำบุญ1
ต้องทำยังไง
ล้านค่ะแกก็จะไปทำบุญนะคะแล้วหนูจะต้องเป็นหนี้
เงินใคร
เงินเขาออกให้ก่อน
เขาบอกเขาเอาเงินเขาไปทำบุญให้ล้านหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคุณต้องใช้หนี้เขา
ใช่เป็นหนี้1 ล้านต้องทยอยเวลาถูกหวยให้แกครึ่งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เธอบอกว่าอาจารย์เอเอาของไปขายเธอแล้วอาจารย์เอจะไปสอนให้เธอดูดวงอ่ะมันยังไงอาจารย์เอเอาตังค์เขาไปจริงไหมไปหลอกเขาจริงไหม
ครับ อ่า คือ เขาไม่ได้ข้อแรกคือไม่ได้หลอก
แล้วเอาพระเพอะเนี่ยไปขายเขาเนี่ยองค์ 80,000 90,000 เนี่ย
เขาไม่ได้เอาไปขายนะครับคือแค่ผมนำเสนอไม่เอาก็ปฏิเสธมาราคาก็แจ้ง
อาจารย์เอไปเช่ามาจากไหนยังไงอะครับอย่างองค์นี้เองก็
ครับ ผมไปซื้อมาจากท่าพระจันทร์ นะครับผมเคยออกรายการหนึ่งเขาต้องขอพาดพิงครับเพราะว่าผมพูดผ่านสื่อตลอดอยากได้10 บาทไปท่าพระจันทร์อยากได้ 3,000 มหาอาจารย์เอกเพชรแล้วก็ผมขายความเชื่อ ในเมื่อเขาว่าเชื่อศรัทธาผมก็เอาไปสิผมบอกว่าอยากได้10 บาทไปท่าพระจันทร์ไปเปิดคลิปวิดีโอดูนะครับ YouTube มีอยู่นะครับ
ตัวอาจารย์นี่
ครับ
มีมนต์ขลังขนาดนั้นเลยเหรอ
มาแล้วฮะจะพิสูจน์กันไหมล่ะครับ
พิสูจน์ยังไงอ่ะ
อิทธิฤทธิ์ผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่ใช่ตัวประหลาดจะเป็นแสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะครับก็คือว่า เอาความจริงดีกว่านะครับก็คือว่าเขารู้จักผมมาจากรายการของคุณบุ๋ม ปนัดดาซึ่งเขาก็พูดมาแล้วว่ามันมาจากตรงนั้น
อาจารย์ผมมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง
ไม่ค่ะ
คุณบุ๋มรู้จักอาจารย์ท่านนี้ไหมอ่ะผมถามหน่อย
ส่วนตัวไม่รู้จักแน่นอนค่ะ
คือเมื่อกี้เขาแอบอ้างเขาเอาไปรูปไปลงเริงนะ ใช่ไหม
เขาบอกว่าพี่บุ๋มอะเวลามีปัญหาก็โทรหาเขาอยู่ประจำค่ะหนูถึงได้หลงเชื่อเขา
ด้วยรายการสัมภาษณ์อะค่ะแต่ก่อนหมูจะทำเป็นแนวโซเชียลถูกต้องไหมคะไม่ว่าจะเน็ตไอดอลดราม่าหรือใครก็ตาม
ผมเคยไปผมเคยไป
นี่ก็เคยไปคือใครมีประเด็นในสังคมจะบวกหรือลบเนี่ยบุ๋มก็จะสัมภาษณ์หมดเลยค่ะใครที่มีประเด็นณวันนั้นแต่คุณไม่มีสิทธิ์เอาบุ๋มไปแอบอ้างแบบนี้
ว่าอย่างนั้นผมต้องขอโทษด้วยครับผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าผมเคยเห็นคนไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือว่าร่างทรงไปออกรายการอะไรนะครับเขาก็เอามาขึ้นเครดิตอันนี้ผมไม่รู้จริงผมต้องกราบขอโทษคุณบุ๋มกันแล้วกันผมหมอดูตัวเล็กๆนะฮะผมขายความเชื่อเฉยๆเขาเนี่ยนะฮะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยเขาว่าข้อความมาบอกว่าขอคุยกับพ่อหน่อยโอเค
ใช่ครั้งสุดท้าย แล้วทำไมแล้วคุณก็บอกว่าทำไมถึงครั้งสุดท้ายฉันมีหมดละค่ะข้อความอะไรที่ฉันส่งอะค่ะ
ใช่แล้วก็คุยเสร็จ ไม่เดี๋ยวก่อนตอนนั้นบอกว่าขอยืมเงิน500,000จะเอาสระว่ายน้ำโฉนดสระว่ายน้ำมาจำนำถูกไหม
ไม่ได้ขอไอ
ตอบก่อนนะครับ
ใช่ค่ะไม่ได้บอกว่าขอยืมเงิน500,000คือบอกว่าดาวอะตังหมดแล้วขอยืมเงินได้ไหมจะเอาโฉนดอันนี้คือเป็น ฉันอยากจะดูใจคุณนะคะ
โอ้โหดูใจ500,000มันไม่ใช่แล้วครับผมไม่ใช่มีอาชีพทางด้านการจำนองจำนำนะครับแล้วบ้าหรือเปล่านะครับขออนุญาตเอาสระว่ายน้ำมาจำนำ
ว่า นี่แล้วคุณ ก็ฉันจ่ายเงินคุณไปตั้งล้านกว่าบาทเนี่ยค่ะแล้วบอกว่าลูกศิษย์รักลูกศิษย์นู่นนี่นั่นจะให้ลูกศิษย์ร่ำรวยแต่เนี่ยเอาอะไรอ่ะเอาเงินจากลูกศิษย์อ่ะ
เช่าของไปครับผมก็ให้ของไป ก็คุณเล่นการพนันเยอะซะขนาดนี้ยังไงก็ไม่รอดหรอกครับ
แหมเล่นพนันเยอะ
พอยืม500,000แล้วไม่ให้ปฏิเสธว่าไม่มีแล้วผมเขียนว่าควย
อุ้ย
ฮะ
คิดควยแล้ว
อืม
มีหมดแล้วค่ะเขาเขียนมาใช่ค่ะ
ก็แยกมาฮะมีนะมีอยู่ในนี้หมด
ใครเขียน
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
เขาเขียนกลับมาเขาเขียนว่า
ลูกโตแล้ว
คอแล้วก็จุดแล้วก็วอแล้วก็ยอค่ะก็เหมือนกับเขียนมาให้หนู คิดอะไรเงี้ย
คือให้เหมือนให้ของลับเรา
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ใช่ค่ะกวนมากเลยค่ะ
ลูกอย่าเอาความน้อยใจไปตัดสินคนทั้งโลกก่อนที่มาเจออาจารย์เอกเพชรเคยถูกหวยเยอะขนาดนี้ไหมนะครับวันละ5 6 7 8 9 รอบ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าถูกหวยแต่ก่อนที่ดาวยังไม่รู้จักกับคุณอ่ะดาวมีเงินมีทองใช้ดาวมารู้จักกับคุณอ่ะดาวต้องขายทองขายอะไรทุกอย่างดาวจนไปเลยค่ะอยู่กับคุณอ่ะดาวแม้เงินดาวก็ไม่มีดาวต้องเป็นหนี้เป็นสินที่ดาวไม่เคยเกิดมาที่จะต้องเป็นหนี้เป็นสินก็
อ่า อ่า
พูดไปเลย
คุณมารู้จักกับคุณเนี่ยแหละค่ะที่ดาวจะต้องขายทอง30 บาทดาวจะต้องเป็นหนี้ก็เพราะคุณนะคะ
ทนายเจมส์ว่าไงเชิญดิ
ครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับจะมี2ส่วนนะครับส่วนที่1เนี่ยส่วนที่เขาทำพิธีกรรมต่างๆดูดวงอะไรให้พี่อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นสัญญาต่างตอบแทนพี่จ่ายตังค์เขาเขาก็ทำให้พี่พิธีให้พี่จะรวยไม่รวยถูกหวยหรือเปล่าไม่รู้ นะครับอันนั้นเรื่องอนาคตอย่างเงี้ยไม่ผิดถ้าพี่ดาวรู้มาตั้งแต่ต้นว่าวัตถุมงคลพวกนี้ซื้อมาจากท่าพระจันทร์พี่จะซื้อไหม
ไม่ค่ะไม่ซื้อค่ะ
ครับ ถ้าเขาบอกข้อเท็จจริงตรงนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการฉ้อโกงเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าพี่เอผิดนะครับพี่เอต้องไปต่อสู้นะอันนี้ในมุมของข้อกฎหมายนะครับ
ครับเชิญครับคุณทนายเจมส์
คุณดาวต้องการอะไรเอา
ต้องการเอาของที่คืนแล้วอยากได้เงินที่ดาวเช่าบูชาอะไรเนี่ยค่ะคืน
อยากได้เงินคืนแล้วก็เอาของคืนไปเอาเงินคืนมาชัดเจนอย่างนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
รวมมูลค่า
ซื้อแล้วไม่รับคืนครับ
ไว้หรือยัง ซื้อแล้วไม่รับคืนใช่ไหม
อย่างนั้นก็ว่ากันที่ศาล
ครับ